สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้อยู่ในหน่วยวันพ่อแห่งชาติใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องพ่อของแผ่นดินกันไปแล้วอ่าวันนี้คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อของเราเองค่ะ คุณพ่อผู้ให้กำเนิดเรานะคะ ในเรื่องคุณพ่อที่รักค่ะเด็กๆ
ความสำคัญของพ่อผู้ให้กำเนิด เด็กๆคะทั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรามานะคะเด็กๆ หากไม่มีคุณพ่อและคุณแม่ เราก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิต และก็เกิดขึ้นมาลืมตาดูโลกอันสวยๆใบนี้ได้นะคะ คุณแม่เป็นคนอุ้มท้อง แล้วก็คลอดเราออกมาใช่ไหมคะ คุณพ่อก็จะอยู่ข้างๆ ไม่ห่างไกลไปไหนเลยล่ะค่ะคุณพ่อก็จะเฝ้าอยู่ไม่ห่างนะคะ ตื่นเต้นดีใจนะคะ อยากเห็นหน้า อยากกอด พร้อมที่จะมอบความรัก ความห่วงใย ความเมตตาให้กับหนูแล้ว คุณพ่อยังช่วยคุณแม่ดูแลหนูจนเติบโตนะคะ คุณพ่อก็จะไม่ห่างไกลไปไหนเลยค่ะ คอยหาอาหารหาข้าวให้หนูทานนะคะ เล่นเป็นเพื่อนหนู ไม่ให้หนูเหงา และงอแงใช่ไหมล่ะคะ เวลาหนูอยากไปเที่ยวไหนมาไหน คุณพ่อก็จะพาหนูไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เพื่อให้หนูนั้นสนุกและมีความสุขตั้งแต่เล็กจนหนูเติบโตเลยใช่ไหมคะ แต่คุณพ่อบางท่านอาจจะไปทำงานที่ไกลๆ ห่างไกลจากหนู เช่น ต่างจังหวัดก็อาจจะไม่ได้อยู่กับหนูนะคะ แต่คุณพ่อก็จะส่งความรักและก็โทรศัพท์ และก็แวะเวียนมาหาหนูอยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะ หน้าที่ของคุณพ่อที่มีต่อลูก หน้าที่ของคุณพ่อที่มีต่อลูกนะคะ คุณพ่อก็จะอบรมเลี้ยงดูสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีจนเติบโต ทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว ให้การศึกษาส่งหนูมาโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือนะคะ สอนให้เรารู้จักอดทน ประหยัด และเข้มแข็ง สิ่งที่ลูกทำเพื่อแสดงความกตัญญู เด็กๆคะ เด็กๆสามารถตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อเล็กๆน้อยๆได้นะคะ เช่น การรับประทานอาหารด้วยตนเอง ช่วยเหลือตนเองในการแต่งตัวมาโรงเรียนค่ะ เวลาที่ท่านทำงาน เลิกงานมาเหนื่อยๆนะคะ เด็กๆก็หาน้ำให้คุณพ่อดื่มค่ะ หรือว่าจะเป็นการช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆ ทำเท่าที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ อ่านหนังสือ ทำการบ้าน เชื่อฟังท่าน ไม่ดื้อไม่ซน เป็นเด็กดีมีน้ำใจกับผู้อื่นหรือคนรอบข้าง เพียงเท่านี้เด็กๆก็แสดงความกตัญญูต่อท่านได้แล้วนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้ทราบถึงความสำคัญของคุณพ่อผู้ให้กำเนิด หน้าที่ของพ่อที่มีต่อลูก และก็สิ่งที่ลูกทำเพื่อแสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อนะคะ เด็กๆจะต้องเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อ ไม่ดื้อไม่ซน เพื่อตอบแทนบุญคุณของท่านนะคะ คุณครูเพิ่งจะทบทวนว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่านะคะ เรามาทบทวนกันในการทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ภาพใดคือภาพหน้าที่ของคุณพ่อที่มีต่อลูกคะ ภาพที่หนึ่ง คือภาพคุณพ่อกำลังนั่งทำงาน หาเงินมาให้ลูกได้เล่าเรียนหนังสือ ภาพที่สอง คือภาพลูกกับคุณแม่ช่วยกันล้างจานค่ะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกคือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ข้อที่สองค่ะ ภาพใดคือภาพที่เด็กๆควรปฏิบัติเพื่อแสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อค่ะ ภาพที่หนึ่งคือภาพที่เด็กกำลังเล่นของเล่นเกลื่อนและไม่เก็บเลยนะคะ ภาพที่สองคือภาพเด็กอยู่ที่บ้านแล้วอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนค่ะ เฉลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองนั่นเองนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ การปฏิบัติตนเพื่อแสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ อย่าลืมนะคะ เป็นเด็กดี ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆและอย่าลืมช่วยเหลือตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ